ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Bull Battle สงครามวัวชน สังคมโคบาล ก่อนเริ่มเล่นเกมเรามาทำความรู้จักกับส่วนประกอบของเกมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือกระดานหรือบอร์ดเกม 2. โคบาลหรือตัวเดินของผู้เล่นแต่ละท่าน 3. ลูกเต๋าสำหรับกำหนดว่าในแต่ละรอบเราสามารถเดินได้กี่ช่อง 4. การ์ด ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 กอง การ์ดรูปบัวขาว กองกุศล การ์ดรูปวัวดำ กองอกุศล และการ์ดกองกลาง ซึ่งจะมีทั้งการ์ดวัวขาวที่เป็นฝ่ายกุศล และการ์ดวัวดำที่เป็นฝ่ายอกุศลรวมกันอยู่ค่ะ การ์ดนี้จะแทนสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเรา ซึ่งแบ่งเป็น2ประเภท คือ ใจที่ดี ใจที่เป็นกุศล แทนด้วยการ์ดวัวขาว กับใจที่ไม่ดี ใจที่เป็นอกุศล แทนด้วยการ์ดวัวดำ ใจที่เป็นกุศล หรือเจ้าการ์ดวัวขาว แบ่งออกเป็น3ประเภท 1. อโลภะ กรอบสีเหลือง 2. อโทสะ กรอบสีแดง และ 3. อโมหะ กรอบสีเขียวน้ำเงิน ทางฝ่ายตรงข้ามใจที่เป็นอกุศล หรือเจ้าการ์ดวัวดำ ก็แบ่งออกเป็น3ประเภทเช่นกัน 1. โลภะ การ์ดสีเหลือง 2. โทสะ การ์ดสีแดง และ 3. โมหะ การ์ดสีเขียวน้ำเงิน ซึ่งการ์ดแต่ละใบจะมีแต้มที่กำหนดไว้แตกต่างกัน โดยจะมีตั้งแต่ 1 ถึง 4 แต้ม โดยแต่ละฝ่ายก็จะมีการ์ดพิเศษนะคะ ฝ่ายกุศลหรือว่าเจ้าวัวขาวก็จะมีการ์ดพิเศษสีรุ้งที่สามารถแทนกุศลประเภทใดก็ได้ และการ์ดพิเศษฝ่ายอกุศลหรือว่าเจ้าวัวดำคือการ์ดโลภะซึ่งมีแต้มกำหนดสูงสุดที่ 5 แต้ม ให้สำหรับผู้ที่เริ่มเล่นคนแรก เป้าหมายของผู้เล่นคือพาโคบาลหรือตัวเดินของเราไปยังจุดหมาย คือช่องด้านบนสุด ขันธปรินิพพาน ใครไปถึงจุดหมายได้ถือว่าเป็นผู้ชนะ แต่ในระหว่างทางผู้เล่นจะต้องเดินผ่านตามช่องทางเดินต่างๆ ซึ่งช่องทางเดินแต่ละช่องนั้นคือเหตุการณ์ที่เราได้พบเจอ โดยเหตุการณ์ต่างๆก็จะแบ่งออกเป็น4ประเภทดังนี้ค่ะ 1. ช่องสีแดงเป็นเหตุการณ์ของการทำโทสะ เช่น โกรธเคืองทำร้ายผู้อื่น 2. ช่องสีเหลืองเป็นเหตุการณ์ของการทำโลภะ เช่น ไม่ให้เกียรติ ไม่ซื่อสัตย์ 3. ช่องสีเขียวน้ำเงิน เป็นเหตุการณ์ของการทำโมหะ เช่น งมงาย ไม่ใช้ปัญญา 4. ช่องสีขาวเป็นเหตุการณ์ของการทำกุศล เช่น มีวินัยชาวพุทธเป็นหลักชีวิต และไม่หมกมุ่นในความบันเทิง คาถาหรือขั้นตอนในการเล่นแต่ละครั้ง คือ ทอย เดิน ดู หยิบ ส่ง ทอยลูกเต๋า เคลื่อนตัวเดิน ดูการ์ดในมือ หยิบการ์ดกองกลาง และส่งการ์ดใบไหนก็ได้ในมือให้เพื่อนคนถัดไป มาเริ่มกันที่ทอยกันก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ทอย ผู้เล่นต้องทอยลูกเต๋าแล้วดูว่าได้แต้มเท่าไหร่ จากนั้นเคลื่อนตัวโคบานหรือว่าตัวเดินของเราไปตามจำนวนแต้มที่ได้ ขั้นตอนที่ 2 เดิน การเดินจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะ ลักษณะแรกคือการเดินตามปกติ โดยจะเดินตามแนวราบไปกลับจนสุดทางทั้งสองฝั่ง ลักษณะที่2คือการเดินขึ้นเดินลง ซึ่งถ้าผู้เล่นเดินไปตกในช่องที่เป็นอกุศล ช่องสีเหลือง สีแดง สีเขียวน้ำเงิน จะมีลูกศรชี้ลง หมายถึงเรามีโอกาสตกลงไป แต่ถ้าเดินไปตกในช่องกุศล ช่องสีขาว จะมีลูกศรชี้ขึ้น หมายถึงเรามีโอกาสเดินขึ้น การที่เราจะมีโอกาสเดินขึ้นหรือเดินลง ให้ดูในขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนที่ 3 ดู คือดูการ์ดที่อยู่ในมือของเราว่ามีอะไรบ้าง หลังจากที่เราเดินแล้วไปตกยังช่องที่เป็นเหตุการณ์อกุศล หมายถึงเรามีโอกาสทำชั่ว หรือทำให้ตกลงไปได้ วิธีการดูว่าเราจะทำชั่วหรือไม่ ดูที่การ์ดที่อยู่ในมือซึ่งแทนจิตใจของเรา ดูว่าเรามีการ์ดอกุศลสีเดียวกับช่องเหตุการณ์อกุศลหรือไม่ ถ้ามีและมีแต้มมากกว่าแต้มของการ์ดกุศลคู่ตรงข้าม ก็ถือว่าเราทำชั่ว ต้องตกลงไป เช่น เดินมาตกยังช่องเหตุการณ์ โลภะ สีเหลือง ก็ดูว่าเรามีการ์ดโลภะไหม ในตัวอย่างนี้คือมี4แต้มและมากกว่าคู่ตรงข้ามคือการ์ดอโลภะด้วย ถือว่าทำชั่ว หรือถ้าเดินไปตกช่องกุศลสีขาว หมายถึงมีโอกาสขึ้น วิธีการดูการ์ดในมือของเราว่าเรามีโอกาสขึ้นไหม ให้ดูว่าเรามีแต้มรวมของการ์ดกุศลทุกสีรวมกัน มากกว่าแต้มอกุศลทุกสีรวมกันหรือไม่ หากแต้มกุศลมากกว่าถือว่าเราทำดีได้ขึ้น สรุปคือขาลงดูว่าตกช่องอกุศลสีไหน และดูเฉพาะการ์ดอกุศลสีนั้น เทียบกับการ์ดกุศลสีเดียวกัน หากแต้มการ์ดอกุศลมากกว่าถือว่าลง หากแต้มเท่ากันอยู่ที่เดิมไม่ขึ้นไม่ลง และหากลงมาแล้วไปตกในช่องที่เป็นอกุศล ก็ต้องดูต่อด้วยว่าเรามีการ์ดอกุศลสีนั้นอีกไหม หากมีและมีมากกว่าการ์ดกุศลก็ต้องลงต่อไปอีก ขาขึ้นดูว่าแต้มรวมของการ์ดกุศลทุกสีเทียบกับการ์ดอกุศลทุกสี หากกุศลมากกว่าได้ขึ้น ถ้าแต้มเท่ากันอยู่ที่เดิมไม่ขึ้นไม่ลง และเมื่อขึ้นไปแล้วเจอช่องที่เป็นกุศลอีก ก็มีโอกาสขึ้นได้อีก และถ้าขึ้นไปแล้วกลับเจอช่องที่เป็นอกุศล และเรามีการ์ดอกุศลสีเดียวกัน และมีแต้มมากกว่าการ์ดกุศลสีนั้น ก็ต้องกลับลงมา ขั้นตอนที่ 4 หยิบ คือการหยิบการ์ดเข้ามาเพิ่มในมือเรา วิธีการหยิบคือ ดูว่าในการเดินของเรานั้นเป็นแบบไหน หากเดินในแนวราบ คือไม่ขึ้นไม่ลง หรืออยู่กับที่ให้หยิบการ์ดกองกลาง หากเดินลงให้หยิบการ์ดกองอกุศล ถ้าหากเดินขึ้นให้หยิบการ์ดกองกุศล ขั้นตอนที่ 5 ส่ง คือการส่งการ์ดในมือของเรา ซึ่งเป็นการ์ดแบบใดก็ได้ให้กับผู้เล่นคนถัดไป โดยปกติแล้วจะส่งครั้งละ1ใบเสมอ แต่ก็มีข้อยกเว้นที่สามารถส่งได้2ใบ คือ เราเดินไปตกในช่องกุศลที่มีกรอบสีแดง และเราหรือสมาชิกท่านใดท่านหนึ่งในวง อ่านข้อความในช่องนั้น เราจึงจะสามารถส่งการ์ดได้2ใบ แน่นอนว่าหากเราต้องการเดินขึ้นนั้น ในมือของเราจะต้องมีการ์ดอกุศลให้น้อยที่สุด เมื่อเริ่มเล่นให้ทุกคนหยิบการ์ดกองกลางคนละ1ใบ และคนเริ่มเล่นคนแรกจะเป็นผู้ที่ได้รับการ์ดโลภะพิเศษ5แต้มไป การ์ดสามารถหักล้างกันได้ โดยจะต้องเป็นคู่ตรงข้าม หรือเป็นการ์ดที่มีสีเดียวกัน และรวมแล้วแต้มเท่ากัน เช่น มีการ์ดโลภะ การ์ดสีเหลือง 4 แต้ม หากต้องการล้างการ์ดโลภะใบนี้ เราจะต้องมีการ์ดอโลภะ 4 หรือ 3 บวก 1 หรือ 2 บวก 2 แต้ม เป็นต้น เมื่อล้างแล้วให้นำการ์ดที่ล้างกันทั้งหมดคืนกลับใต้กองของแต่ละชนิด ปกติการเล่นผู้เล่นจะเวียนกันตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้ามีผู้เล่นตกลงในช่องลูกศรย้อนกลับ การเล่นของผู้เล่นจะย้อนกลับอีกทางทันที หรือเล่นทวนเข็มนาฬิกา การจะจบเกมได้นั้น เมื่อผู้เล่นเดินขึ้นไปถึงแถวบนสุดแล้ว จะต้องเดินไปหยุดที่ช่องกิเลสนิพพานอย่างพอดีก่อน ขั้นต่อไปคือไปหยุดในช่องขันธนิพพานอย่างพอดี พร้อมกับในมือของผู้เล่นนั้น จะต้องไม่มีการ์ดอกุศลอยู่ในมือเลย ก็ถือว่าเป็นอันจบเกม